วันหนึ่งในขณะที่อากรได้ส่งกาวกระป๋องให้น้องภูริศเพราะอยากจะพาเข้าไปท้องฟ้าจำลอง เฮ้ยไม่ใช่ครับ น้องภูริศก็ได้ถามต่อมาว่า อาครับช่วยเล่นเกมวันพันแมนให้หน่อยครับพี่ ในคอมหรือมือถือครับได้ทั้งสองครับ เกมนี้น่ะเหรอครับ ใช่ครับฟรีป่ะยังจะงกอีกนะครับ ได้ครับเดี๋ยวพี่ลองเล่นดูนะครับถ้าได้เรื่องยังไงแล้วพี่จะบอกไปนะครับภูริศ เริ่มต้นเกมก็ให้น้องๆกดสมัครทันที สมัครทันที สมัครไอดีด้วยการพิมพ์เฮียอะไรก็ไปก็ได้ เอาล่ะครับ ก็กดสมัครนะครับ แล้วก็กรอกชื่อเราไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัส อย่าไปใช้เฟซ login นะครับไปเดี๋ยวตอนขายแดกนี่จะลำบากนะครับ <laughs> พิมพ์ชื่อติดกันนะครับอย่าใช้เว้นวรรคนะครับ เมื่อใส่รหัสเข้าไปแล้วนะครับ ก็กดสมัครได้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนั้นนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ ก็จะเข้าสู่ตัวเกมทันทีครับนี่ มาแล้วครับ หัวโล้นนะครับ ฝึกวิชาจนหนักนะครับ จนกลายเป็นคนหัวโล้นนะครับพระเอกของเรานะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะ วันหนึ่งวันนั้นและอีกหลายๆวันที่เหมือนจะเป็นวันปกติทั่วๆไปนะครับ โลกก็เหมือนจะสงบสุขแล้วก็ได้ได้ระเบิดก็ลงครับ <laughs> โอ้ยตกใจเสียงเนี่ย เน่มาแล้วครับปิกาโลก็ไม่ใช่นะมันดราก้อนบอลแซด โอ้ หรือว่าหรือว่าจะเป็นผู้ใช้ Stand คนต่อไปไม่ใช่นะครับ แม่งก็มัวซั่วคนละเรื่องเหลือเกินนะครับ โอ้ภาพมันเหมือนการ์ตูนที่อาดูเลยนะครับ ใช่เลยอ่ะมันตัดมาจากการ์ตูนเลยนี่ว่า ใครไม่เคยดูวันพันแมนก็ไปสามารถดูได้ที่ Netflix นะครับ สนับสนุนของแท้ลิขสิทธิ์นะครับ นี่นะครับก็เริ่มเข้าสู่การต่อสู้นะครับ ก็เล่นไม่ยากครับผมก็จะมี guideline นะครับ มีพี่ป้งเหม่งของเราคอยบอกนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นก็กดไปที่ ulti นะครับ เลือกศัตรูนะครับ แล้วก็ทำการโจมตี กระหน่ำตีด้วยค้อนนี่ครับ โอ้ไม่ยากไม่ยากครับ skill คำรามยุติของ นะครับ แล้วก็อ๋อโอเค เลือกปล่อยให้กับแม็กไฟฟ้าโอเค เลือกตัวแม็กนะครับคำรามยุติธรรมคืออะไรยุติธรรม อะไรของมึงวะเนี่ย พลังอะไรของมึงวะ อ๋อต้องเลือกตัวก่อนก็จะกลายเป็นลูกเตะนะครับโอเคเข้าใจเริ่มเข้าใจแล้วครับ บอลพลังงานเก่งกีเอื้อ ตูมโอ้โหเฮีย สี่พันเจ็ดอืมตายห่าทันทีครับเย็ดเคสเลยนะปังสังคังสารนังกะละมังกระฉาเม เคศัตรูมันเก่งเกินไปพวกฮีโร่ธรรมดาสู้ไม่ได้ <laughs> ถึงตาเราแล้วสินะ จัดไปสักหน่อย เฮ้ยกูมาแล้ว หนูไปกับพี่ไหมจ๊ะเดี๋ยวพี่ไปให้ดูปิกาจู <laughs> เสียงโคตรดื่นเลยเฮ้ยหยุดพระเอกมา มึงเป็นใคร เบี้ยอะไรของแกอีเห็บหมาฉันก็เป็นฮีโร่ที่เกิดจากความเซ็งเท่านั้นแหละฉันเป็นฮีโร่เพราะงานอดิเรกฮะ มึงเป็นฮีโร่เพราะงานอดิเรกอีสัตว์เป็นช่างแปลกอะไรเช่นนี้ ข้าคือวัคซีนแมนที่เกิดมาจากเชื้อโควิดและหน้ากากที่เขาทิ้งเอาไว้มึงก็มั่วไปเรื่อยจนผสมออกมากลายเป็นวัคซีนแมนเนื้อกลัวไหม เอือกล่างสามไอ้สัตว์เฮ้ย กูเป็นวัคซีนด้วยแมนด้วยความยากลำบากแต่มึงบอกว่ามึงเป็นฮีโร่เพื่อความอดิเรกมึงอย่าอยู่เลยอีเห็ดซอสอะไรมึงบ่นอะไรของมึงหมัดเดียวเท่านั้น เฮ้ยอีกแล้วเหรอแค่หมัดเดียวแม่งก็ตายห่าอีกแล้วโอ้ยกูไม่น่าฝึกหนักจนเก่งขนาดนี้เลย และนั่นก็เป็นที่มาของคำว่าวันพันแมนนะครับหมัดเดียวจอด แม่งจะเก่งเกินไป เห็บสด เอาละครับเมื่อปฏิบัติภารกิจแล้วก็ กดรับรางวัลนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็กดบทต่อไปได้เลยนะครับผมนะครับเป็นภารกิจถัดไปนะครับ กดเริ่มภารกิจถัดไป เฮ้อข้าจะต้องเป็นอาโนสวาสแน็กแจ็คบุรุษผู้แข็งแรงที่สุดในโลกข้าไม่สนใจว่าจะต้องใช้สารสเตียรอยด์หรือน้ำยาฉีดกระปูให้ใหญ่ <laughs> ข้าจะต้องเป็นคนใหญ่เพราะข้าอยากใหญ่ <laughs> น้องชายเจ้าดื่มน้ำนี่สิฝันเจ้าเป็นจริงแน่เจ้าจะได้ใหญ่สมใจ จริงแล้วลูกพี่สิบนิ้วเปล่าเฮ้ยแน่นอนเกินกว่านั้นอีก ได้เลยครับคือคือโคจะแกจะกาคืออ๋ออ่ะโอ้ยโอ้โห นี่มันเกินสิบนิ้วนะครับพี่ กระปูผมนี่ไปไกลถึงดอนเมืองเลยโอ้โหชอบมากโอ้ย สุดยอดไปเลยน้องชายแค่นี้เราก็จะได้ครองโลกกันแล้ว <laughs> มันสมองของข้าบวกกับพลังของเจ้ารับรองไม่มีใครเทียบอเมริการัสเซียจีนจะต้องราบคาบเป็นนาบกอง <laughs> ไปเลยประเทศแรก ไปตบหัวลุงตูบก่อนเลย <laughs> เพราะเราแข็งแกร่งที่สุดเออมึงใครวะ ข้าคือไซตามะบุรุษโป้งเหน่งผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลก นายน่าจะใส่กับกกนบ้างนะ <laughs> เฮ้ย ไฟบ้ามึงด่ากูเลยเนื่องจากปูใหญ่จนทำให้บางตามันเลยต่อยพี่ชายของมันตายเองโอ้โหไม่พี่ชายโอ้โห ไอหัวโล้นมึงทำให้พี่ชายกูตายมึงจะต้องตายอย่างอนาถเดือ ตายซะเถอะมึงโอ้ยหมัดเจ้า มันไม่ได้หนักเลยอ่ะเบื่อกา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 โอ้โห หมัดเดียวอีกแล้ว กูเลยเบื่อจริงๆไม่มีใครที่จะแข็งแกร่งกว่ากูอีกแล้วเหรอเนี่ยโลกนี้เออจบแล้วครับ แม่งเอ้ยเก่งเกินมนุษย์ไอ้ไซตามะหัวล้านจบภารกิจแล้วก็กดรับรางวัลเหมือนเดิมครับผม ทุกการทำภารกิจสำเร็จจะได้รับตัวอัญเชิญพิเศษนะครับ ก็มี guideline บอกด้วยนะครับเล่นง่ายนะครับ เด็กก็เล่นได้นะครับเกมนี้ดูไม่ยากเลยเพราะว่ามันมีจุดเนี่ยครับ ขึ้นบอกตลอดครับว่าเราทำอะไรได้บ้างอัญเชิญหนึ่งครั้งนะครับ นี่น่าจะเป็นทีมใช่ปะ อ๋อน่าจะเป็นทีมงานหรือเปล่าครับ เลือกทีม อืมประมวลผลสำเร็จ ฉันต้องการพลังมหาศาลในการบดขยี้ความชั่วร้าย โอ้โหปืนใหญ่มอดไม้ จีนอส มาแล้วครับ ยินดีด้วยได้รับตัวละครใหม่โอเคนายน่าจะมาร่วมทีมกับฉันใช่ไหม อ่าโอเคยืนยันนะครับได้รับ จีนอสมานะครับ อ๋อกดต่อไปอัญเชิญทั่วไปอีกครั้งหนึ่ง กดดูครับเรื่อยๆชำนาญเรื่องกระบองสามท่อนเต้นกินลำกินมาก่อนที่นาฏศิลป์ ตอนนี้ติดโควิดออกงานไม่ได้ก็เลยต้องมารับจ็อบกับไซตามะ เอาละครับใช้ชื่อเดิมก่อนครับเราขี้เกียจเปลี่ยนแล้ว โอเค ร่วมทีมแล้วก็ ไปลาดตระเวนครับโอเค เข้าสู่แผนที่เกมเลยนะครับ หน้าที่ของสมาชิกทีมก็ไม่มีอะไรครับวันๆก็หาแต่ตีนนะครับ <laughs> หาตีนจากกล่าวคนพาลและสัตว์ร้ายนะครับ แค่นี้นะครับอ่ามาเริ่มต่อสู้ ทั้งการโจมตีธรรมดาและการโจมตีแบบ skill ulti จะสะสม G-Sting G-Sting จะเปลี่ยนเป็นพลังงานเมื่อครบรอบ G-Sting อะไรของมันไอ้บ้า เอาละครับกดไปตรงนี้นะครับแล้วก็เลี้ยวไปที่ตัวศัตรูปืนใจบอลมา เรียบร้อยโรงเรียนจีนทีเดียวตายครับ ว้าว เล่นไม่ยากจริงๆนะครับนี่จีนอสหรือว่าเราเจอตัวไม่เก่งวะ <laughs> เจอคนหน้าก็น่าจะนานหน่อยนะครับมาลองดูอีกทีมหนึ่ง มา พวกเยอะเว้ยอย่าไปกลัวมั่งล้มมั่งอ่ะยึดตามรูปแบบทีมสถานะของศัตรูนะครับ อ๋อ skill ทักษะแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้รู้สึกจะซัดตรงนะครับขายตรงนะครับเพื่อนหายเพราะขายตรงขายหมัดแน่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ของผู้หญิงมา บอสามทอนอีเดอ นี่มาแนวขวางนะครับตัวผู้หญิง โอ้แต่ละตัวก็จะมีประโยชน์แตกต่างกันนะครับผม ของตัวผู้หญิงก็จะมาแนวขวางนะครับ กวาดทั้งกระดานเลยนะครับ ไม่เลวนะครับผู้หญิง โอเคเลย อะไรนี่คืออะไรวะ กดรับอะไรวะ อ้าว บอสมาเยือนเจ็ดเคโฟนิกอะไรวะ ก็จะนะ โอ้โห อ่านไม่ทันเว้ย อ่ะ ไม่เป็นไร รับของก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปลุยกัน อัพเวล โอ้ให้กับจีนอตก่อน โอเค ได้ ตรงนี้สามารถดูสถานะของตัวละครได้จะโอเคครับ อ๋อ มันต้องอัพตัวละครใช่ไหม เดี๋ยวนะครับ ผมกำลังหาปุ่มอัพอยู่ กูกำลังงงๆอยู่ อ๋อ พัฒนาเหรอ อ๋อ ตรงนี้ ใช้ อี เอ็กซ์ พี สามารถอัพได้ อ๋อ โอเคครับผม ทะลวงขีดจำกัด ว้าว ใครรู้เทคนิคดีๆอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกอาได้นะครับ ด้านใต้นะครับ ตอนต่อไปอาจะไปเล่นแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นนะครับ อาก็มือใหม่หัดขับเหมือนกันนะครับ ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะยากอะไรนะครับ เริ่มต่อสู้ตาต่อไป อ้าว นี่มีหัวหน้ามาแล้วนะครับ นี่ โอ้โห ปืนใหญ่มากมากโอ้ยสัตว์ร้อนจริงๆ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ลูกเตะ อะไรตีนวายุ โอ้โหฝนตีนอะไรเนี่ย แรงแรงแรง โอ้มันก็ผัดกันลุกผัดกันรับนะครับ นี่ คือว่าง่ายเราจะโดนตีนครบทุกคนนะครับ <laughs> นี่โดนครบทุกคนแล้วแล้วก็เป็นตาเราครับผม อ้าวเฮ้ย กูเหมือนยังไม่ได้ต่อยมึงเลยนะ เอา ปืนไหนมากมากจนตีสี่ครั้งปืนใจบ้าบ้า เออแรงขึ้นเว้ย โอเค แล้วมึงซุดอะไร พลังหมดเหรอ อ๋อ อ่ะตัวผู้หญิงครับ ตบทีหนึ่งแล้วก็สะดุ้งออกมาโดนหมัดแม่งโอ้โห โอเค โอ้ เริ่มจับทางได้ ก็ไม่ยากครับ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีต่อยก็จิ้มไปที่ตัวศัตรูนะครับ แล้วก็ซัดเลยนะครับ อัตโนมัตินะครับ โอเค เรียบร้อย ลุยตาต่อไปกันเลย อ่า อะไรกันวะนั่น มุ่งเมงไรเดอร์ใครวะ ฮะ อาชีพแก๊ปเหรอ ขับขนส่งอาหารน่ะเหรอ <laughs> อะไรวะมุ่งเมงไรเดอร์ อ่ะ อ๋อ เพื่อนร่วมทีมคนใหม่ว่างั้น มุเมงไรเดอร์ โอ้โห ชื่อแม่ง <laughs> แค่ชื่อก็เฟี้ยวแล้วนะครับ มุเมงไรเดอร์ โอเค อ่ะ มา ไม่เป็นไร มากก็ดีกว่าน้อยอยู่แล้วนะครับ ไปกันสามคนก็ดีกว่าโดนไปคนเดียวนะครับ เดินไปคนเดียวก็โดนตีนง่ายๆนะครับ <laughs> เก่าไม่ออก ถ้าไปกันสามคนแล้วก็โอเค พี่โรสเราก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับ โอเค กดรับ ไปยินดีผ่านการ เข้าเข้าสู่แผนที่สำรวจ โอเค ไปกันเลย ครับก็เล่นตามฉากแบบนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับ เข้าด่านนะครับรอโหลดโอเคอ่าไอ้นี่มันไอ้ขบวนการใต้ดินนี่ว่ะ อ่า ไอ้ตอนนี้ฮาดีนะถ้าใครดูการ์ตูนจะรู้ว่าแม่งฮามากตอนนี้ คือประมาณว่าไซตามะเนี่ย มันเก่งเกินจนไม่มีใครสู้มันได้นะครับ คืนหนึ่งเขาก็หลับไปนะครับแล้วเขาก็ ฝันนะครับว่าไอ้กระบวนการใต้ดินต่อสู้เขาได้อย่างสูสีมากนะครับ คือโอ้โหผัดกันลุกผัดกันต่อยผัดกันดูไซตามะเขาก็เกิดมีความมีชีวิตชีวาครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้ลุยกับสัตว์ร้ายอย่างสมบุกสมบันนะครับต่อสู้กันดูดีสูสีนะครับ เพราะว่าปกติเขาชนะศัตรูด้วยหมัดเดียวมาตลอดนะครับพอมาเจอแก๊งเนี่ย เขาก็รู้สึกมีชีวิตชีวานะครับได้กลับไป ลุย ได้เหมือนมีชีวิตอะตอนแรกแม่งสั่งกระตายอะเจอใครแม่งก็หมัดเดียวหมด อ่า <laughs> ก็ สุดท้ายแม่งก็ ตื่นมาก็เพราะว่าเป็นความฝันครับแม่งก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับหมัดเดียวจอดเหมือนเดิมนะครับว้าโอ้ย หนักนะครับมาต่อกันเลยดีกว่า นี่โอเคมูเมงไรเดอร์ มึงทำอะไรให้ทีมมันได้บ้างวะเนี่ยโอ้ยนี่ ไอตัวจีนอนนี่เก่งนะครับกับลิลลี่ก็โอเคใช้กระบอง แต่ตัวก็มีจุดเด่นแตกต่างกันออกไปนะครับ เอาละเว้ยขบวนการใต้ดินใกล้หมดแล้วเพื่อนเอาให้ร่วงเอาให้ร่วง เออ เออเออเออนี่นะครับ อันนี้รู้สึกคลิกแบบเล่นเองใช่ปะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูว่ามันจะมีคลิกแบบ ออโต้ไหมนะครับ เออมันก็เริ่มเมื่อยมือนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เอาละ เริ่มต่อสู้ด่านต่อไปครับอ้าวพวก นี้รู้สึกเริ่มล่ำขึ้นนะครับ แก๊งอ๋อ ตามด้วยหมัด ตามด้วยจีนอสตามด้วยกระบองของลิลเล่โอ้โห ดูแล้วมันเบาๆหมัดอะไรพิภพโอ้โหไม่รู้แต่หนักมากอือมึนเลยทีเดียว เห็นดาวของน้องเลยอ่ะ มา อ่านี่ครับพี่โรนมาแล้วครับนี่อ่า คลิกเล่นเองกับ auto นี่ตรงนี้นะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ลองดูนะครับกด auto แล้วจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเล่นของมันเองนะครับทีนี้เราก็ไม่ต้องไปกดนั่งจิ้มทีละตัวแล้วว่าให้ต่อยนะครับเน่โอ้โห แม่งกด auto ดีกว่ากูเล่นเองเยอะเลยว่ะ เน่ปืนใหญ่มอดไม้มาเป็นชุดโอ้โห สองตัวโดน แม่งกด auto ดีกว่าเล่นเองเยอะเลยครับท่านผู้ชมครับแม่งจัดชุดใหญ่ให้เลยครับ โอ้ยอ่าอ่าอ่าเอ้ยโอ้โหนี่มึงห้าตัวเลยเหรอ มันจะหมาหมูกันไปแล้วนะเว้ยไอ้กระบวนการที่ดิน ขณะต่อสู้ให้กดที่รูปตัวละครสามารถสลับเป็นสถานะใช้ skill อัปเดตได้ โอ้คำรามคือยุติธรรม กระบอกสามทอนแนวขวางโอ้ย เออเว้ย เล่น auto แล้วชีวิตดูดีขึ้นเยอะเลยครับดูนะครับ แม่งเก่งกว่าเรากดดีทีละตัวนะครับ เออเหลือตัวเดียวแล้วเว้ยคำรามยุติธรรม กระบอกสามทอนโอ้โหเรียบร้อยกด auto เร็วกว่ากูเยอะเออโอเคครับ เนี่ยครับก็กด auto ได้นะครับ เกมมันก็คอยสอนคอยบอกอยู่ตลอดนะครับ เล่นไม่ยากจริงครับเป็นเกมที่เด็กก็เล่นได้นะเกมนี้ เอาละครับเมื่อผ่านภารกิจหลักบทที่หนึ่งแล้วนะครับ รับของแล้วก็ไปลุยกันต่อเลยที่บทที่สองนะครับ มา อะไรวะโอ้โหแม่งยืนกันงงๆอือหือ เดี๋ยวว่าจะเป็นในตัวนี้อ่าไปโอ้โหหัวหน้ามาแล้วครับผม นี่ไงครับตัวหัวหน้านะครับ ราชาใต้ดินนะครับเจ้าฆ่าลูกหลานข้าไปมากมายเหลือเกินข้าทนไม่ไหวแล้ว ข้าจะสาสางกับพวกเจ้าเองเออ องรอโชคดีรางวัลโลละโอ้โหขายของ อ๋อครับโอ้โห มาแล้วครับหัวหน้าใหญ่สุด นะครับ เราคลิก auto อยู่ใช่ไหมเนี่ยโอเคเราจะได้ไม่พลาดนะครับ <laughs> คิดเองแม่งมั่วนี่แนวขวางเจ๋งอะกวาด โบลิ่งเลยปืนใหญ่มากมาย โอ้โหเลือกแถวกลางไม่เข้าใจเลือกแถวหน้า มา ต่อกันเลยนะครับอือหือซัดกันนัวเนียตุบตับตุบตับอืมเฮ้ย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 พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นนะขอเลย แม่งของขึ้น ดีนะแม่งตัวราชาใต้ดินยังไม่ปล่อยถ้าไม่ตายนะครับ ไม่งั้นอาจจะได้เห็นศพเราสามคนเกินกาด ปืนใหญ่มากมาย เอาเว้ยเหลือสามแล้วเอาสู้ๆกันหน่อยอืมบอสเป็นไงเหงาแล้วเนี่ยมึง ด้านขวาหายไปหมดครับโอ้โหแล้วด้านซ้ายกำลังจะหายไปอีกแถว นี่เอาแล้วเว้ยเหลือสองเว้ยเหลือสองเว้ย เฮ้ยทีมเราแม่งก็อึดใช้ได้นะ โดนต่อยแล้วโอ้โหแค่นี้ลดลดหวบเยอะเหมือนกันเว้ย คำรามยุติธรรมพิกอตโอ้ย นั่นมันเรื่องอยุติธรรมป่ะวะ เออนี่ไงกระบองสามท่อน อีหนูลิลลี่สู้เขาอีนิดโอ้ยหนูลิลลี่จะตายแล้วนะเนี่ย ปืนใหญ่มากมายโอ้โห หัวหน้าจะเรียกอ้าวหัวหน้าไปแล้วอ๋อเหลือแต่ลูกกระจอกมึงวนมาแผ่นได้แล้วนะเพื่อน คำรามยุติธรรมปืนใหญ่มอบหมายจบเกมไหม เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ชนะครับ เออ มันก็เพลินดีนะ อืม เล่นไม่ยากด้วย อืมกดแถมมีพี่โป้งเหน่งเราคอยบอกตลอดนะครับ ก็จบถึงตอนนี่แล้วกันนะครับ หัวหน้าใจตายพอดีราชาใต้ดินนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ ถ้าคนดูเยอะก็เดี๋ยวจะมี part two นะครับ เหมือนเดิมถ้าไม่มีคนดูนะครับ คลิปนี้ก็จะอันตรธานหายไปนะครับ <laughs> ชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ กด sub กดกระดิ่งให้ด้วยเด้อ